บ้านเมืองเขาสไตล์แบบโคโลเนียนนะคะ ประมาณเนี้ย โอ้ข้างบนนู้นไฟสวย ว้าว ตลาดมืดก็จะมีตั้งแต่ตรงวัดใหม่จนถึงพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของตลาด สินค้าทำมือที่นี่เยอะมาก ตัวนี้เป็นปักคอตติสนะคะ โอ้ร้านนี้ก็สวย ปลาปิ้งเขาจะทำอย่างเงี้ยน่ากินมากเลยเขาจะเป็นอย่างงี้ไปจนสุดเลยคล้ายๆกันนะคะ หอมหม่าล่าเลยอ่ะ อืม
เป็นพริกเลย
อืมจริงละพริกหม่าล่าเลยอ่ะ เออน่าระหว่างรอก็ดูสาวๆไปก่อนนะคะ อืม เผ็ด สวัสดีตอนหัวค่ำค่ะ โอปอจะพาชมเมืองแล้วกันนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขากินกันยังไงนะคะ พาชมบ้านเมืองเห็นอะไรน่ากินก็จะกินนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะไป โอ้ร้านไอติม นี่เป็นร้านอาหาร ผู้ต่างชาติเยอะมาก เมืองนี้เป็นเมืองที่ครบหลายๆอย่างนะในเรื่องของที่เที่ยวของกิน ที่พัก ถือว่าโอเคมาก ส่วนเรื่องมอไซค์ในการเช่านะคะ ประมาณ แปดสิบพัน กีบถึง เก้าสิบพัน กีบอะค่ะ ราคาประมาณนี้ ที่โอปอเช่านี่เป็นเป็นเวฟนะคะ เก้าสิบพัน วันละ ซ้ายมือเป็น วัดภูสี ขวามือนี่เป็นสะพานไม้ไผ่ค่ะ จะมีไฟประดับอยู่ ขวามือเดี๋ยวเราแวะให้ดูนิดนึง กลางคืนอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นไม้ไผ่ แต่ว่าจะเห็นไฟเป็นเป็นแถวๆเลยตรงเนี้ย ก็ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ หลวงพระบาง มีนักท่องเที่ยวมามาเยอะนะตรงนี้ เขาลงไปดูข้างล่างก็ได้ด้วย สวยสวย
มาใกล้ๆนี่
นี่
ทางลง
ไปค่ะ บ้านเมืองเขาไอ้พวกบ้านเนี่ยจะสไตล์แบบออกโคโลเนียนนะคะ ประมาณเนี้ย เพราะว่าตรงจุดที่ไปชมวิวอ่ะ ตรงบนวัดภูสีอ่ะ จะเห็นเลยว่าหลังคาแถวเนี้ย หลังคาคล้ายๆกันทั้งหมดเลยสวยมากแบบ สวยงามมาก ชมได้นะคะ ในคลิปที่โอปอขึ้นวัดภูสีนะคะ อันนี้ร้านกาแฟ อันนี้ดังเหมือนกัน ร้านนวด ร้านสปา มีหมดนะคะ ร้านนวดลาวเนี่ยว่าจะลองอยู่ ก็มีร้านขายของฝากเครื่องประดับ พิซซ่าหลวงพระบาง ว้าว สวยอ่ะ ก็จะมีที่แลกเงินเนี่ยที่โอปอมาแลกตรงนี้ ที่แลกเงินไม่ต้องกลัวนะคะ มีเยอะมาก แลกได้ตลอด ดูว่า rate ประมาณเท่าไหร่ ตอนตอนนี้ที่โอปอมานี่ประมาณ rate อยู่ที่สามเท่าไหร่นะพี่
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่สามศูนย์สองอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แนวแนวนี้แหละพันหนึ่งได้ประมาณสามแสน
สามแสนสี่พัน
โอ้ข้างบนนู้น ไฟสวย ว้าว สวยมากอ่ะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์ของหลวงพระบางอีกอย่างหนึ่งโอปอว่าคือบ้านเรือนเขา ด้านหน้าก็จะเป็น ตลาด
ตลาดมืด
ตลาดมืดนะคะ ตลาดมืดก็จะมีตั้งแต่ตรงวัดใหม่แล้วก็จนถึงพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอย่างเงี้ย ประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะ โอ้ร้านนี้ โอ้ น้ำอ้อย ก็จะมีร้านอาหาร ปอซื้อสิ้นกับ ชุดเอาไว้ใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวรอชมนะ <laughs> จะเพราะว่าที่นี่ใครมาก็ต้องมาใส่บาตรนะคะ ต้องมา วัฒนธรรมเขา ต้องมาศึกษา ใส่บาตรยามเช้าก็ตื่นประมาณตีห้าครึ่งอะค่ะ มานั่งมานั่งรอพระบิณฑบาตเป็นแถวสวยงามเลย ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเป็นริมน้ำ อากาศเย็นนะคะ เย็นมากแบบแบบ ซูดเข้าไปนี่เย็นจมูกอะพิซซ่าคิง พิซซ่าคิง สวยงามมากซ้าย มีร้านแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะนะคะ อืมนี่ร้านแบบปิ้งๆอืม
ปิ้งย่าง เดินเดินมาสุดนี่
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของตลาด
สุดนี่เลย
คนเยอะมาก ของกินก็เยอะมาก เนี่ยสุด ตลอดทางเนี่ย เส้นนี้ ของกินเยอะ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารท้องถิ่น มีให้เลือกกินเยอะ เดี๋ยวเราจะไปแวะ มันเป็นคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาจะมีไส้กรอกแบบที่ขายเป็นอันเดียวอ่ะ แต่รสชาติดีมันเป็นไส้กรอกหม่าล่าค่ะ ทุกคน ซ้ายมือนะคะ เป็นตลาดดารา ดูข้างนอกได้แต่ข้างในดูไม่ได้
เออ
ขายไม่ได้ มาแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้ หนึ่งพันกีบ เป็นหมาล่า ไอชิมให้ดูสักอันหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปชมเมืองกันต่อ แค่อยากให้ดูเฉยๆมันไม่ใช่อาหารท้องถิ่นที่นี่หรอกแต่ว่าอยากให้ดูว่าไม่เคยเห็นน่ะเขาขายทำไมอันเดียวอ่ะ <laughs> แปลกมากเลย หอมหมาล่าเลยอ่ะ อืม
เป็นพริกเลย
อืมจริงละ เป็นพริกหมาล่าเลยอ่ะ อืม ชมเมืองกันต่อนะคะ ไปดูสักหน่อยว่าบ้านเมืองบรรยากาศเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนยามยามค่ำคืน ที่พักเยอะมาก ไม่ต้องเป็นเป็นห่วงนะคะ ว่าจะไม่มีที่พักเนี่ย หาเอามีหลากหลายราคา มีแบบพักรวมก็มี ร้อยสองร้อยอ่ะ มีมีหมดค่ะร้อยกว่าบาทสองร้อยก็มี
เมืองนี้ไม่ใหญ่นะเป็นเมืองเล็ก
เป็นเมืองไม่ไม่ใหญ่เป็นเมืองเล็กแต่น่ารัก โอ้ร้านนี้ไฟสวย ร้านนี้สวย ว้าว ร้านอะไร
ๆเครื่องประดับสร้อยคอ
เรื่องโอ้ เครื่องประดับ นี่ฝรั่งปั่นจักรยาน <laughs> เราก็จะขับไปเรื่อยๆชมบรรยากาศนะคะซึมซับบรรยากาศของที่นี่ นี่ขนาดขนาดเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะยังไม่ยังไม่ ต้นปียังอากาศเย็นดีอ่ะ อืมปลายพฤศจิ นี่ตอนดึกๆเขาจะมีนี่ไม่ดึกหรอกหัวค่ำๆอ่ะจะมีผลไม้เนี่ยร้านฝั่งนู้น ตลาดมืดเนาะให้ดูกันสักนิดสักหน่อยเนี่ยตรงนี้ก็วางซ้ายมือขวามือว่างหมดใช้ได้
ประมาณยี่สิบบาท ขอบใจหลายๆเนาะ
เดินดูอันนี้สักนิดนึงอ่ะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปกันก่อนเนาะเผื่อใครดูแล้วก็ดูอีกนะคะ ก็เป็นสินค้าอย่างเงี้ยสินค้าแบบทำมือค่ะ อู้อันนั้นไม้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยร้านเนี้ยโอ้ดูหวีน่าจะทำยากป้าดงามแต่ สวยสวยสวยแล้วก็มีพวกผ้าพวกอย่างเงี้ย อ่ะให้ดูดูดูมุมกว้าง เนี่ยนะคะก็จะเป็นสุดไปถึงนู่นเลยพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางแล้วก็เอ่อวัดใหม่นะคะเสื้อผ้าแบบนี้ส่วนใหญ่เยอะมากนะคะแล้วก็เป็นผ้าพื้นเมืองโอ้ผ้าเบี่ยงสวย ไหม ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีพวกเครื่องเงินพวกอะไรอย่างเงี้ยขายนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอาหารเนาะ ชมบรรยากาศกันนะคะตลาดมืดหลวงพระบาง สินค้าทำมือที่นี่เยอะมาก สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมีร้านเด็ดร้านหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาไปดู เสื้อผ้าเสื้อยืดสปปลาว โอ้ฝั่งฝั่งนี้สวย ว้าว ที่คาดผมน่ารักมากเลยระยิบระยับเลยร้านนี้ โอ้สวยสวยร้านนี้ ดู ฮ่ามีแต่งามๆโอ้กระเป๋าสวยเนาะ
Das ist schön.
อ่ะนี่เป็นภาพวาด ตัวนี้เป็นปัก ปักคอตติสนะคะ
ถ้ามันลายตัวนี้ใส่แล้วจะเบื่อ อันนั้นเปลี่ยน
พาดงาม นี่เป็นปักคอตติสใช่ไหมคะ ใครสนใจมาร้านนี้นะคะปักคอตติส ผืนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วโคมไฟ อุ้ยชุดนี้น่ารัก นี่ถ้ามีลูกมีผู้หญิงนี่ต้องโดนเลยนะเนี่ย <laughs> สบายดี <laughs> โอ้ร้านนี้ก็สวย อันสบายดีจะกีบจ้ะ สี่หมื่นกีบโอ้งามเนาะ
Je vais pleurer sur mon sort parce que déjà.
โอเค <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อขอบใจ อืม พาดงามแท้ เข็มขัดสวยๆเยอะมาก อันนี้ <laughs> สวยอ่ะ จากสาร สวยๆมีตะกร้อมีตะกร้า โอ้นี่สวย
ร้านลำทำในเรา
สวยอ่ะ
กระเป๋าผ้าไปมือกระเป๋าผ้าไฟล้างมา
จักสาน โอ้ร้านนี้เป็นหินโอ้ต่างหูร้านนี้ งามงาม โอ้สวย โอ้ร้านนี้ งามหลาย ตรงตลาดมืดนี้นะคะ มีร้านแลกเงินด้วย ร้านแลกเงินเยอะมากนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะหาที่แลกเงินไม่ได้โคมไฟร้านนี้สวยจังเลย อืม สวยสวย โอ้เป็นกระดาษสาโคมไฟกระดาษสา เป็นถุง <laughs> ถุงเหมือนถุงปูนอะ ขวามือนี่จะเป็น อาหารนะคะ ไม่รู้ว่าปอจะถ่ายเห็นไหมเพราะว่า <laughs> คนเยอะมากโอ้ผลไม้สบายดี ว้าวผลไม้ เยอะมาก ชิ้นใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่โซนข้างในนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อปิ้งย่างส้มตำนะคะ ปลาปิ้งอย่างเงี้ย ปลาเขาจะทำอย่างเงี้ยน่ากินมากเลย ร้านส้มตำร้านนี้จัดสวยมากเลย นี่น่าจะเป็น ย่างเป็นยำ โอ้ร้านนี้จัดร้านสวยแท้ โอ้ปลาร้าหอมหอม อันนี้จะเป็นข้าวราดคล้ายๆข้าวราดแกง โอเควันนี้ข้างในคนข้างในคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนสุดเลยคล้ายๆกันนะคะ
ฮะ
เอาวัน วันนี้ร้านบุฟเฟ่ไม่ค่อยมีคน เนี่ยวันนั้นเรามากินร้านนี้นะคะเป็นเป็นบุฟเฟ่ สองหมื่นกีบโอปอลองแล้ว ก็รสชาติแบบว่าเขาทำให้ กินได้หลายๆชนชาติอะนะคะอ่ะ แต่จะ เนี่ยค่ะก็สุดละสุดนู่นไป เดี๋ยวเราจะลองชิมปิ้งย่างอยากลองชิม อ่า ขายยังไงคะ อ่ะ อันนี้อะไรน่ากินดีอ่ะ
เอออันนี้อันอันนี้อร่อยที่กินอันนี้อร่อยอันนี้อันนี้
อ่าเนี่ยมีไก่มี บาร์บีคิวมีข้าวโพด มีเห็ดด้วย ไส้กรอก โอ้อันนั้นเป็นหมู
หมูหมู
เดี๋ยวเราลอง
Kijk, gaat hij naar je kapot?
เผ็ดเอาเอาเผ็ด เออน่ากินอ่ะ
อ๋อทาไปด้วยทาไปด้วย
สาวสวย สองคนเนี่ยยังน่ารักเลย แล้วเรารอบาร์บีคิวไม้นั้นระหว่างรอก็ดูสาวๆไปก่อนนะคะ น่ารักไหมน่ารักไหม สรุปว่ามันคือหม่าล่านะคะมีพริกหม่าล่าทาหอมมากอะดมดมดม หอมมากตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเอาเผ็ดไหมก็คือสั่งว่าเอาเผ็ด อืม อืม เผ็ด เผ็ดอยู่ โอ้โหดูน้องเขาให้นี่ เป็นก้อนเลยอะ
โอ้ยนี่อร่อยมาก
เป็นหม่าล่า
อุ้ยให้เยอะจัง
โอ้โหหม่าล่าสะใจมากอะ อือหือ อืม
ว้าวเขาให้เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ผงแบบ
สงสัยเขาถามว่าเป็นคนไทยไหมเพราะว่าถ้าคนไทยอาจจะกินเผ็ดเขาก็เลยให้เยอะ
อืม
เอาอย่างนี้เลยอ่ะ อืม สุดยอด
อ่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินได้นะคะร้านน้องคนนี้น่ารักน่ารักอยู่ใกล้ๆตลาดมืดหลวงพระบางนะคะแค่อยู่ตรงข้ามโรงแรมเนี้ย
นี่ตรงข้ามเอาวานี่นี่
หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะต้องมาเดินตลาดเช้าหลวงพระบางนะคะ ผักแปลกๆเยอะนะผักที่ไม่เคยเห็นนะอันนี้อย่างค่ะแม่
ดอกไม้บูชา
ข้าวจีร้อนๆเลยอ่ะหอม <laughs> ใหญ่มากกระเบน
คือ
ทำไมเขาอุ้มไว้ <laughs> ใหญ่มากเลยนะเนี่ยโอ้อันนี้เขาทำปลากรายใช่ไหมคะ
ข้ามมาลองลงมาข้าม
โอ้ยังนิ่มดิ้นอยู่เลยอ่ะสีจะออกชมพูชมพูหน่อย
โอ้
ชอบตรงที่เขาเอาไม้มามัดเนี่ย เยอะมากอ่ะ ปูยังเป็นอยู่เลยนะน่ะ อันนี้อย่างค่ะ
เออ อันนี้จะเป็นข้าวมัน อันนี้จะเป็นมันสับปะหลัง อันนี้ตับหวย อันนี้จะเป็นข้าวต้มมัด อันนี้ไม่ถั่วแปบ
เปียกสด
เปียก
ส่วนมากเขามาหลวงพระบางจะเป็นกินข้าวซอยแล้วก็ก๋วยจั๊บญวนค่ะเราจะแนะนำเพราะว่ามีแค่ที่หลวงพระบางที่เดียวปีหนึ่งออกครั้งเดียวอะ
ดูน่ากินมาก อันนี้คือข้าวซอย
นี่ชอบ